จุดนี้ครับ จะเป็นศาลาหรือกุฏิประมาณนี้ครับที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีพระเกจิ ดังๆต่างๆนะครับได้มาทำพิธีได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่ครับทุกคน โอ้ดูมีความ เก่าแก่มากทุกคน ส่วนจุดนี้จะเป็นบันไดขึ้นไป ด้านบนจะเป็น หินงอกนะฮะด้านบน นี่ฮะ สวยมากครับ แล้วก็ <laughs> ต้องบอกว่ามีความ น่าขนลุกอยู่ พอสมควรเลยฮะทุกคน หมาย นี่ฮะแล้วก็หินงอกเห็นไหม เป็นคล้ายๆอะไร คล้ายๆเสาหลักเมืองเลยอ่ะ อ๋อจุดนี้จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับนี่ฮะ
เลี้ยวซ้าย อีก600 เมตรเลี้ยวขวา
สวัสดีกันอีกครั้งครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel อีกครั้งหนึ่งครับผมยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับทุกคนจะพาทุกคนมาเที่ยววัดถ้ำขุนแผนนะครับหรือว่าวัดถ้ำพุทธาวาสครับทุกคน ต้องบอกว่าวัดแห่งนี้นะครับมีถ้ำที่น่าสนใจมากเพราะว่าตามตำนานครับ ถ้ำขุนแผนแห่งนี้ครับเป็นถ้ำที่ขุนแผนได้ฝึกวิชาอาคมที่ถ้ำแห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีพระเกจิหลายรูปเลยครับที่มา นั่งกรรมฐานฝึกวิชาอยู่ในถ้ำนี้ครับทุกคนโอ้น่าสนใจมากทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับเนี่ยครับผมเลี้ยวเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเบื้องหน้านี้ก็คือวัดถ้ำขุนแผนแล้วครับทุกคนนะฮะ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับอยู่ไม่ไกล นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนี่เองครับคนเนี่ยฮะเบื้องหน้านี้ถึงแล้วครับวัดถ้ำขุนแผนหรือว่าวัดถ้ำพุทธาวาสนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
หรือวัดถ้ำพุพระครับทุกคนเป็นชื่อสมัยก่อนนะครับ นี่เรามาถึงแล้วครับเราเข้าเขตวัดแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวขวา
โอเค เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
คนครับผมมาถึงที่วัดถ้ำขุนแผนหรือว่าวัดถ้ำพุทธาวาสแล้วนะครับทุกคน
เหนือปัจจัยสี่ให้ได้
เนี่ยฮะเบื้องหน้าผมเป็นทางขึ้น
เชื่อเถอะ ไปฝึกนั่งภาวนา
ถ้ำขุนแผนนะฮะทุกคน
ให้มากๆนั่งทดสู้ เจ้าคุณนรรัตน์ วัดเทพศิรินทร์
ตรงปากทางขึ้นถ้ำนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
ท่านนั่งวันพระ ทำเทศทั้งคืน
นะฮะเป็นพระประธานประดิษฐานอยู่นะครับทุกคนนี่ครับก่อนเดี๋ยวขึ้นถ้ำนะครับเราไหว้พระกันก่อนครับ
ท่านเปลี่ยนอิริยาบถ ให้หลับเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทั้งคืน
สาธุครับขออนุญาตนะครับ
มีพระ สงสัยมาเลเรีย
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปชมถ้ำกันครับนี่ฮะปากทางขึ้นถ้ำนะฮะ
แต่เขาจะทนไหวหรือเปล่าเท่านั้นเอง หรือก็ไม่ได้สน
ผมพยายามไปหา
พระท่านก็เข้าไปดูใกล้ๆท่าน
พระนะครับแต่ว่าไม่เจอ
กลิ่นเถนไม่หมดเลยน้ำลายติดคอ
จะขออนุญาตท่านขึ้นไป
กลิ่นไม่หมดเลยอยู่ แต่ท่านนั่งนิ่งเฉย เหมือนกับไม่รู้
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปครับ
ไม่สนใจ ท่านเอา
โอ้ทางเดินสะดวกมากเลยฮะ บันไดมีราวจับให้สะดวกมากๆครับ
มองดูครูบาอาจารย์แต่ละองค์
โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน
ทุกมันเกิดจาก
ร่มรื่นมากครับดูฮะสองข้างทาง
แล้วกูว่ากูแล้วกู
เต็มไปด้วย ต้นไม้ป่าเขานะฮะ
ตอนนี้เรา
เราเดินขึ้นเขานะทุกคนโอ้แต่บันได สะดวกมากทำดีมากทุกคน นะฮะ มีเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักเหนื่อยด้วยนะทุกคน โอ้งดงามมากครับ โอ้ดูต้นไม้ ต้นใหญ่มากดู สวยมาก อ๋อนี่เหมือนเป็นต้นอะไรนะ ลีลาวดีใช่ไหม โอ้ต้นใหญ่มากทุกคนใช่ป่ะฮะลีลาวดี น่าจะใช่นะ โอ้หลายต้นเลยทุกคนต้นลีลาวดีฮะ นี่ก็ใช่ฮะ สวยมากครับ ทุกคนเราขึ้นมาได้ ระยะหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้จะมีศาลาไว้ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ นี่ฮะศาลาระหว่างทางครับทุกคน โอ้บรรยากาศดีอะ ได้ยินเสียงจักจั่นร้องไหมทุกคน โอ้สวยงามมากเลยบรรยากาศ โอ้ ไหนๆมาถึงแล้วขอนั่งพักชิวๆก่อนนะ โอ้ เย็นดีนะ นั่งพักให้หายเหนื่อยสัก แป๊บหนึ่งทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันต่อครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อครับเรานั่งพัก พอมีแรงฮึดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งละ โอ้ สวยงามมากเลยอะดูแบบ สะอาดสะอ้านนะ ผมเริ่มได้กลิ่นมูลค้างคาวเอ้ยมูลค้างคาวแล้วทุกคน อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นปากทางเข้าถ้ำทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะ ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วครับ ถ้ำขุนแผนฮะ โอ้ นี่ฮะแต่ว่า กลิ่นมูลค้างคาวนี่โห ค่อนข้างฉุนมากทีเดียวครับ เดี๋ยวผมให้ดูจุดนี้ก่อนนะจุดนี้ตรงบริเวณปากทางเข้าถ้ำนี่ก็จะมีเป็นพระ รูปปั้นพระพรหมสี่หน้านะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ ด้านนู้นก็จะมีศาลานะฮะเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจอีกศาลาหนึ่ง แล้วด้านนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆศาลา โอ้ค่อนข้างเก่าทีเดียวครับศาลานี้ นี่ครับทุกคน ทางเข้าถ้ำ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสเรียบร้อยก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในพร้อมๆกันครับ โอเคครับทุกคนผมใส่แมสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า กลิ่นมูลค้างคาวค่อนข้าง รุนแรงมากครับ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนี่ทุกคนให้ดูบรรยากาศ ด้านบนฮะ โอ้สวยงามมากครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตที่เข้าไปเที่ยวชมนะครับ ประตูถ้ำขุนแผน ใช่แล้วฮะถูกต้องแล้วครับ ประตูถ้ำขุนแผน ขออนุญาตนะครับ นี่ครับทุกคน เราเข้ามาก็ จะเจอนะครับพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่เบื้องขวานี้ นะครับแล้วก็ จะมีบันไดลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นี่ครับอ๋อผมเห็นเป็นคล้ายๆศาลากุฏิ ไม้เก่าๆด้วยนะฮะ ถ้ำนี้แหละครับทุกคนที่ขุนแผน ได้มาฝึกวิชาอาคมนะครับประกอบพิธีต่างๆนะครับโดยเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรอะการทำ กุมารนะครับ ค่อนข้างที่จะมี ตำนานเรื่องราว พอสมควรเลยครับ ดูด้านบนทุกคน สวยงามเป็นธรรมชาตินะ ตรงนี้มีเขียนว่าบ่อน้ำทุกคน โอ้มีมูลค้างคาว ขออนุญาตนะครับ ดูฮะทุกคน ดูสวยงามเป็นธรรมชาติมากครับ มองจากด้านนี้สวยมาก ทางขึ้น ทางที่เราลงมาครับทุกคนดู โอ้ เรามาถึงแล้วนะครับถ้ำในตำนานครับ ต้องเรียกว่าถ้ำศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่นี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ นี่ฮะจุดนี้ครับ จะเป็นศาลา หรือกุฏิประมาณนี้ครับที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือ มีพระเกจิ ดังๆต่างๆนะครับได้มาทำพิธีได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่ครับทุกคน นี่ฮะถ้ำขุนแผนนะครับ โอ้ดูมีความ เก่าแก่มากทุกคน ดูเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากครับ โอ้โหบรรยากาศสวยนะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความศักดิ์สิทธิ์ บอกไม่ถูกเหมือนกันฮะ จุดนี้จะเป็นถ้ำเข้าไปได้นะครับทุกคน นี่ฮะ ผมเห็นเป็นคล้ายๆ มีฐานพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ด้านในด้วยนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันทุกคน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับทุกคน พอเข้ามามันจะเป็นห้องโถงอีกหนึ่งห้องครับ นี่ครับ ด้านบนนั้นเป็นปล่องเห็นไหม เป็นปล่องแสงทะลุผ่านเข้ามาได้จุดนี้มีพระพุทธรูปนะครับพระประธานประดิษฐานอยู่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ โอ้ค้างคาวค่อนข้างเยอะทีเดียวอ๋อจุดนั้นมีบันไดขึ้นไปด้วยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรา ลองเดินไปสำรวจกันครับ เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณผนังถ้ำก่อนนะลวดลาย ความเป็น ธรรมชาตินะ นี่ฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นถ้ำเก่าแก่โบราณนะครับ ถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ จุดนี้มันจะเป็นโพรง อ๋อเป็นโพรง จริงๆมันเป็นโพรงเข้าไปนะแต่ค่อนข้างที่จะ เตี้ยมากครับ ไม่แน่ใจว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า เนี่ยฮะ ดูด้านบนทุกคน โอ้โหความงดงาม ธรรมชาติครับ สวยงามมากครับ สุดยอดมาก ผมไม่แน่ใจนะว่าเปิดไฟตรงไหนนะทุกคนเห็นมี เนี่ยฮะจะมีไฟ เป็นหลอดไฟอยู่แต่ว่าไม่เห็นมีสายไฟเดินแล้วนะทุกคน ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะสามารถเปิดไฟได้ไหมครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นบันไดขึ้นไป ด้านบนจะเป็น หินงอกนะฮะด้านบนเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไป ลองชมด้านในสักนิดนึงครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะ สวยมากครับ แล้วก็ <laughs> ต้องบอกว่ามีความ น่าขนลุกอยู่ พอสมควรเลยฮะทุกคน อ๋อตรงนี้มันเป็นทางไปได้ โอ้โห เนี่ยครับมันเป็นทางลงไปได้ครับ โห ผมได้ยินเสียงค้างคาวด้วย เดี๋ยวพี่ลองคัดไปตรงนี้แป๊บเดียว เดี๋ยวผมพาลงไปดูแค่ตรงนี้นะฮะตรงสุดบันไดเนี่ยครับ อ๋อนี่ครับทุกคน ประมาณนี้ครับ เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรฮะเป็นทางลงไป ครับ แต่ว่าค้างคาวค่อนข้างเยอะนะแล้วก็กลิ่นมูลค้างคาวค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปดู จุดอื่นกันครับ บันไดค่อนข้างแคบนะฮะ ค่อนข้างแคบมากครับที่ผมลงไปเมื่อกี้ ทุกคนดู รากไม้ นี่ฮะแล้วก็หินงอกเห็นไหม เป็นคล้ายๆอะไร คล้ายๆเสาหลักเมืองเลยอะ โอ้โห สุดยอดมากที่นี่ ขออนุญาตนะครับ ถ้ำขุนแผนนะครับ หรือว่าถ้ำพุพระ หรือว่าถ้ำพุทธาวาสครับทุกคน สวยงาม อลังการแล้วก็ดู ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆครับทุกคน คือจุดนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นกองหินงอกหินย้อย ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปเนี่ยประดิษฐานอยู่ เหมือนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งทุกคนเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมพาชม บริเวณตรงนู้นนะ ตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นปล่อง เห็นไหมฮะ เป็นปล่องทะลุไปด้านบนของภูเขาลูกเนี่ยครับ แล้วก็แสงเนี่ยสามารถลอดเข้ามาได้ฮะ โอ้สวยงามมากครับคือ ที่นี่ยังมีความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆเลย ดูดิ รากไม้ทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ มันทะลุมาจากหิน ทะลุมาจากด้านนอกนะครับแล้วคือรากไม้ค่อยๆชอนชัยลงมา นี่ฮะโอ้โห Amazing มากครับ โอ้ผมเจอค้างคาว เฮ้ยใช่ค้างคาวไหมอะเออใช่ นี่ฮะนี่ก็รากไม้ เป็นรากใหญ่เลยทุกคนในนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกองหินนะฮะ เป็นกองหินโอ้โหแบบกองใหญ่มาก ส่วนตรงนี้จุดนี้ มันจะเป็นโพรงเข้าไป ผมไม่รู้ว่ามันจะลึกแค่ไหนฮะแต่ว่า ถ้าจะเข้าไปเนี่ยคือต้อง คลานแบบทหารเข้าไปเลยทุกคน ซึ่งน่าจะยากเย็นแสนเข็ญพอสมควรครับ ดูฮะ สวยงามเนาะ วัดถ้ำพุทธาวาสนะครับ เป็นสถานที่ที่ ขุนแผนแล้วก็พระเกจิต่างๆนะครับ มา ฝึกวิชา ปฏิบัติธรรม นั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่นะครับทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่ง โอ้สุดยอดมากครับสวยงามมาก ดูฮะ ดูครับทุกคนโห เข้มขลังดูศักดิ์สิทธิ์มากๆฮะทุกคน อ๋อจุดนี้จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับนี่ฮะ ด้านในก็จะมีเป็นถ้ำนะครับเข้าไปอีกครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน อ๋อ ผมเจอพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับตรงหินงอกหินย้อย ตรงจุดกึ่งกลางห้องโถงเลยฮะ ขออนุญาตนะครับ ระวังลื่นนะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับทุกคน เป็นพระพุทธรูปนะครับ ไม่แน่ใจว่าแกะสลักมาจากไม้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าคล้ายๆเลยทุกคน แล้วด้านบนก็จะเป็นหินย้อยลงมาเห็นไหมฮะส่วนตรงนี้จะเป็นฐานเป็นหินงอก ขึ้นไป สวยงามมากครับ อ๋อจุดนี้เป็นบันไดขึ้นไป อ๋อผมเข้าใจละ ตรงเนี้ยที่เราเห็นแล้วเขียนว่าบ่อน้ำเนี่ยครับก็คือจุดนี้ที่เราเดินมา เนี่ยฮะ แต่ตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่าบ่อน้ำนะ เดี๋ยวไปดูด้านใน ขออนุญาตนะครับ อ๋อแต่ว่าเนี่ยฮะ ผมเข้าใจว่าสมัยก่อนน่าจะมีน้ำอยู่แต่ตอนนี้แห้งละ ไม่มีน้ำแล้วครับทุกคน หรือว่าต้องรอช่วงหน้าฝนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโพรงเข้าไปนะทุกคน เนี่ยครับมันจะเป็นทางเข้าไปได้นะ แต่น่าจะไม่มีอะไรครับ เนี่ยฮะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปชม บริเวณส่วนด้านหลังนี่นะฮะ โอ้โหทุกคนดูลายหิน สวยมากเลยอะ ลายหินธรรมชาตินะ นี่ครับจุดนี้จะเป็นส่วนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังองค์พระพุทธรูปครับทุกคนเนี่ยครับ สวยงามมากครับ โอเคครับทุกคนนะครับทั้งหมดนี่ก็คือวัดถ้ำพุทธาวาสนะครับหรือว่าวัดถ้ำขุนแผนนะครับหรือว่าวัดถ้ำพุพระนะทุกคนอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับเป็นยังไงบ้างครับสวยมากเลยเนาะข้างในโอ้โหมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับดูแบบ ศักดิ์สิทธิ์มากๆทุกคนผมเข้าไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า ขนลุกมากทุกคนนะครับก็มีโอกาสมาเที่ยวกันได้นะครับอยู่ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีนี่เองครับทุกคนนะครับทางขึ้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสะดวกสบาย มากนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปที่วัดถ้ำขุนแผนผมต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ